สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้ค่ะ น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านพกพาได้เนาะนะคะ ใส่กระเป๋าเป้ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ หรือว่าใส่กระเป๋าตะพายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นท้าวเทพสุวรรณเนาะอันนี้ก็จะเป็นปู่พระฤาษีนั่งสมาธินะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ งาช้างแกะสลักนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามงาช้างแกะสลักแล้วก็ไม้นี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไม้พยุงเนาะนะคะ เป็นสีนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แหมก็เป็นแหมเจ็ดเก้านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็น เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะคะสูงส่งนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรอยเซาะรอยตอกเนาะโดยสิวโดยสวรรค์ใช้มือนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันเป็นช่างสอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ เป็นช่างคู่บุญคู่บารมีหลวงพ่อเนาะนะคะ จะมีช่างสอนช่างฉิมนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าเป็นยุคต้นๆก็จะเป็นช่างไข่ช่างแมนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดมองหามีดสำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะปราบพวกผีปีศาจป้องกันภัยต่างๆ มนต์ดำนะคะ ป้องกันสิ่งศักสิ่งที่ไม่ดีเนาะเราบูชามีดของหลวงพ่อนะคะ วัตถุมงคลสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ ขับรถหรือว่าจะเดินทางไปนอนค้างอ้างแรมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะมีความอบอุ่นใจมีความ สบายใจขึ้นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เพราะว่าเรามีวัตถุมงคลเนาะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ พกพาไปด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นผ้านารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นผ้าฤาษีนะคะ เดินดงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์เงินนะคะ เงินนาคนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นแหมเจ็ดเก้าไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเป็นไม้พยุงเนาะเป็น มีพุทธคุณในตัวเป็นไม้มงคลที่เอามาทำ ด้ามและฝักนะคะ ทุกท่านส่วนมากเขาจะเอาไม้มงคลมาทำนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีดผสมมวลสารเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะไม่ใช่สนิมนะคะนะคะไม่ใช่สนิมนะคะ เป็นที่ส่วนผสมเหล็กเนาะนะคะ ผสมเหล็ก เหล็กก็จะเป็นเหล็ก น้ำพีนะคะ ทุกท่านเหล็กน้ำพีเหล็กสั่งสิ่งที่มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาจะเอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านตรงนี้ก็บรรจุด้วยผง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลต่างๆ แล้วเกศาหลวงพ่อด้วยนะคะบรรจุลงตรงนี้นะคะนะคะ ลาย นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะสวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะท่านใดมองหาอยู่นะคะทุกท่าน ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ พกพาได้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ พกพาไปไหนมาไหนเนาะนะคะ ขอให้เราแบบว่าบูชาไปแล้วฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานท่านนะคะทุกท่าน ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานท่านบอกชื่อนามสกุลเนาะนะคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเราก็ อาราธนานะคะตั้งนะโมสามจบแล้วก็ เราเดินทางไปไหนมาไหนให้ท่านปกปักรักษานะคะ ให้เรา หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเนาะนะคะแคล้วคลาดนะคะทุกท่านเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเทพสัตรานะคะจากนารายณ์เนาะอาวุธของเทพเจ้านะคะทุกท่านเลยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะมีดสำหรับพกพาเนาะนะคะ นี่ค่ะเป็นอาวุธของเทพอันนี้เป็นจากนารายณ์นะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพระนารายณ์นะคะ เป็น ปู่พระฤาษีเดินดงนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยลงใต้คลิปนะคะ นะคะเรามารับชมมีดเล่มนี้ต่อนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานะคะด้ามเป็นงาแต่ไม่ได้แกะสลักนะคะทุกท่านเลยค่ะจะสวยงามมากๆเลย บางท่านก็อาจจะชอบเป็นงาแบบนี้นะคะบางท่านก็อาจจะเป็นชอบเป็นงาแกะสลักเนาะนะคะ นี่ค่ะก็มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนกันหมดนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกเล่มเลยนะคะนี่ค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนเนาะเนี่ยค่ะเก่าเดิมๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่สนิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะจะเป็นมวลสารที่ เหล็กที่เป็นมงคลนะคะเอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดผสมกันนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยเป็นเทพสตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ นะคะด้ามรวมฝักเนาะอันนี้ก็จะสวยงาม มากๆเลยไม่ว่าด้ามนะคะ งาช้างก็จะฉ่ำมากๆเลยเป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันค่ะแหมก็จะเป็นแหมเจ็ดเก้านะคะทุกท่านเลยค่ะตรงนี้ก็จะปิดด้วยเงินเนาะนะคะ ตรงนี้ก็จะบรรจุมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะเป็นมงคลตรงนี้นะคะ นี่ค่ะปิดด้วยเงินนะคะทุกท่านอันนี้เทพสตราจากนารายณ์นะคะนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นใบใบเขาจะสวยนะคะทุกท่านใบจะสวย นะคะ เหล็กก็จะผสมมวลสารหลายชนิดนะคะทุกท่านที่ปฏิหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะเทพสตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านท่านใดมองหาอยู่เนาะนะคะ อยากเอาไป บูชาเอาไปติดตัวใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าเอาไปไว้ ออฟฟิศหรือว่าเป็นร้านค้าร้านขายนะคะ ทุกท่านหรือว่าเราเราจะเดินทางไปนอนค้างอ้างแรมนะคะ ทุกท่านนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาเนาะนะคะ บูชาไปแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของท่านนะคะ ท่านจะได้รู้แล้วก็ปกปักรักษาเรานะคะ นะคะ เป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานนะอันนี้เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นั่นเองนะคะ อันนี้เก่าเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้เนาะนะคะ ลงพระคาถาอาคมแล้วก็ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นาคเมตตา มีอำนาจมีบุญบารมีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นทำมาหากินขึ้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น วัตถุมงคลที่เป็นมีดหลวงพ่อนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆยิ่งๆขึ้นไปทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเจอกันคลิปหน้าค่ะ